ออกเพลง
ก็จะยกมือเนาะไม่ได้จับโทรศัพท์เนาะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่น้องเป็นร่างเนาะร่างกุมารปิ่นทอง นะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะมาได้โชคได้ลาภอะไรเดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมไปน้องเดินไปนู่นเลยไป พาไปหน่อยโอ้ น้องกุมารปิ่นทอง ว่าแม่นเข่าล่างแล้วบ่นี่กุมารหน่อยนี่ ร่างกุมารปิ่นทองไหนลูกไหนที่ของหลวงปู่สวงอยู่ตรงไหน อยู่นู่นไกลไหม ไกลไหมลูก ไม่ไกล อยู่ฝั่งโน้น ไป ครั้งแรกนะครับที่ทางช่อง Khon Surin TV นะครับได้มาถ่ายน้องกุมารปิ่นทองเขาบอกว่าให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้หวยแม่นมากๆเดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ น้องกุมารปิ่นทองโอ้ตรงนั้นใช่ไหมลูกข้างบนนู้นใช่ไหม เป็นกระท่อมหลวงปู่สวงบ่ น้องมาอยู่วัดนี้นานแล้วบ่ลูก
ก็ได้ประมาณ
ประมาณ 2-3 เดือน
2-3
2-3 เดือน อ้าวนี่ใครเอา ฟืนมาก่อนี่ด้วย อ๋อกระท่อมหลวงปู่สวง
น้องชอบมาที่กระท่อมหลวงปู่
อ๋อน้องชอบมาตรงนี้บ่ลูก น้องกุมารปิ่นทอง
อ๋อน้องจะมาขอโชคที่กระท่อมหลวงปู่ประจำ
วันนี้สื่อกับปู่ให้หน่อยเด้อว่าจะได้เลขอะไรเด้อ น้องกุมารปิ่นทองนะครับ
ขอให้ปู่จับมือน้องแล้วก็ล้วงปิงปองให้ได้ มาตัวที่ จะออกนี้เนาะ
นี่นะครับคุณผู้ชมกระท่อมหลวงปู่สวง น้องขึ้นมาแล้วน้องกุมารปิ่นทองขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ที่นี่เป็นกระท่อมปู่สวงนะครับกระท่อมปู่สวงประจำสำนักที่นี่นะครับ
ค่ะ
น้องกุมารก็จะมาขอโชค คือว่ามาขอนี่ท่านเมตตาเนาะ
ค่ะ
ปู่สวงท่านเมตตาให้กุมารเป็นประจำบ่อยครั้ง
ค่ะ
ก็ไม่แน่ไม่นอนครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดแต่เขาบอกว่าน้องกุมารเนี่ย มัน
นะ
จับที่ใดก็มักจะออกมักจะมานะ
ค่ะ ค่ะ
นี่วันนี้มีคุณยายมาด้วย
ค่ะคุณยายก็มาวันนี้
น้องกุมารจะทำยังไงเนาะน้องกุมารจะต้องจุดธูปไหว้ก่อนใช่ไหมนี่
กุมารต้องจุดธูปบอกหลวงปู่สวงก่อน
จุดธูปบอกหลวงปู่ก่อน
สื่อแล้วบอกน้องกุมารสื่ออุ้ยเหมือนหลับตาไม่เมียบเหมือนจะสื่อได้แล้วนะนี่
เหมือนจะสื่อหลวงปู่แล้ว
น้องไปอธิษฐานขอหลวงปู่เด้อ
อธิษฐานบอกหลวงปู่
ไป
เขากุมารเขาว่าตะบุได้ขึ้นไลฟ์สดมาตะเบิงนะก่อน รู้สึกว่าผิดพลาด
เอาธูปให้น้อง
สาธุ วันนี้น้องกุมารปิ่นทองนะครับมาขอโชคุกับหลวงปู่
สาธุสาธ ปู่
ขอให้ปู่ประทานพรให้เด้อ
ลุเอาลุตา หลวงปู่สวง ที่ ท่านดูแลณที่นี้ที่วัดนี้
ค่ะ
ก็ขอให้ท่าน ช่วย จับมือน้องกุมารให้จับเลขปิงปอง
อืม
ให้แม่นๆ ให้ได้3ตัว2ตัวอ้าวจุดธูปไหว้ก่อน
จุดธูปจ้ะ
จุดธูปไหว้ปู่
จ้า
จ้า
ก่อน
น้องกุมารไหว้ปู่ก่อนนะนี่นะครับน้องกุมารไหว้ปู่ก่อน
จุดธูปไหว้ปู่ก่อน
สาธุเด้อ
สาธุเด้อปู่เด้อ
อธิษฐานขอเด้อ
ขอให้น้องกุมารปิ่นทองจับให้2ตัว3ตัวตรงๆเด้อ
หลวงปู่จับมือน้องด้วยเด้อให้น้องล้วงปิงปองมาได้2ตัว3ตัว
หลวงปู่สวงบันดาลโชคบันดาลลาภ
ค่ะ
บันดาล ทุกๆอย่าง
ค่ะ
ให้กับ
ตอนนี้คุณยายก็ช่วยน้องอธิษฐานเนาะ
น้องกุมารปิ่นทองกำลังสื่อกับ องค์หลวงปู่สวงอยู่นะคะเดี๋ยวจะได้เรียกอะไรเดี๋ยวเราเข้าไป ชมกัน สาธุสาธ
สาธุเด้อ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
หลวงปู่นะ
หลวงปู่ประทานพรให้แล้ว
ประทานพรให้น้องกุมารปิ่นทองนะ เดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
จับปิงปองเลยจ้าพร้อมจับปิงปองเลยจ้า ฮะ
เดี๋ยว มาปะ ที่ยกให้
ของที่หลานจะจับวันนี้
อืม
ขอให้เป็นเลขอันมงคลนะขอให้ได้เข้า3ตัว2ตัวกับ น้องกุมาร ปิ่นทองนะน้องกุมารปิ่นทองอธิษฐานได้แล้วลูก
อ่า
อธิษฐานแล้วเอามือล้วงจับเลยนะ
ค่ะ
ยายหันหน้ามานี่ยาย
ขอทีละลูกนะครับ
หันหน้ามานี่ด้วยหันหน้ามาทางนี้ สาธุ
สาธุสาธุอ่ะ
สาธุ
อ๋อยายจับไหด้วยนะ
ดูนะ
ยายจับให้ยายด้วย
น
ยายจับด้วยยายจับด้ว้ย
องกุมารหลับตานะครับน้องกุมารหลับตาแล้วนะครับจับตัวแรกเป็นตัวอะไรนะครับขอเป็น2ตัวแรกก่อนเนาะ
หลับตาแล้ว นะ
นะ2ตัวล่างก่อนนะครับหมุนรอบแรกนะครับ
หมุนรอบแรกสองตัวก่อน
มาแล้ว
เลขอะไร
7นะครับ มาแล้ว
เจ็ด
เป็นเลข 7
เลข 7
เลข7
เอาวางใต้ฝา
วางตรงไหนลูก
เออมาแล้ว
มานั่นน่ะนั่นละ
7 ตัวที่ 2 ลูกอธิษฐานเอา
ตัวที่สอง อธิษฐานลูก
หลวงปู่สวงจะให้แล้ว
ลูกที่1ได้เลข7เลยครับลูกที่1ได้เลข7แล้ว
ลูกที่2มาแล้ว
มาแล้ว
เป็นเลข
ลูกที่ 2
สาม สามนะครับสาม
3 3ลูก
สามมาวางแล้วลูก ได้เลขสาม
น้องกุมารปิ่นทองจับได้แล้วครับตัวที่
ค่ะ
73มาแล้วนะครับ 73เนาะ
2 มาละ 7 3
ขอเป็น2ตัว73นะครับ
2ตัวเป็น7
ท่านผู้ชมเนาะ
3 เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวซูมดูให้ดูนี่นะครับ
สองตัว73
สามมาแล้วได้ละ73 2ตัวนะครับ
ทีนี้3ตัวลูกแรกค่ะลูก
3
สามตัวลูก
น้องกุมารเร็ว
จับอีกลูก
จับให้หน่อยเร็ว
จะจับ3ตัวให้นะทีนี้
ดูว่าน้องกุมารจะใช้พลังจิตนะครับ ที่การ
ตัวแรกเลข3ตัว
จะสื่อ
หลับตาจับนะ
ครับ
หลับตาจับนะครับใช้พลังจิตในการจับนะครับตัวแรก73นะครับ เดี๋ยว ได้เลขอะไรลูก
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเลข
8นะครับ
8
เลข8เนาะนะครับลูกเลข 8ลูก
ได้เลขแปด ได้เลขแปด
เลข 8 จ้าเลข8 จ้า
8 มาแล้ว
เอาวางเลยลูก
เลข8ครับอ่ะวางเลข8วางหลักหน่วยเลยนะครับไล่มาจากหลักหน่วยนะครับ
อืมอ่ะ ไล่มาทางนี้เลย
อ่ะไล่มาทางหลักหน่วยเลย
ไล่มาจาก นะครับ
อ่ะ
เลข8หลักหน่วย
ครับ
หนูวางหลักหน่วยแล้วเลข8ลูกที่2ลูก
อ่ะตัวที่สองครับ
ลูกที่สอง
เดี๋ยวเราจะเขียนตามน้องกุมารนะน้องกุมารจะวางยัง
ค่ะ เนาะ
วาง
ไงเราก็
เออ
ยังไงเรา
จะเขียน
เออ
จะเขียนอย่างนั้นเลย
ตาม
นั่นแหละน้องกุมารวางยังไงเราก็เขียนอย่างนั้น
นะครับเราจะเลือกเขียนตามน้องกุมารให้นะครับลูกที่2โคโลโคโลสาธุสาธุ
อืม
ปู่จงดลจิตดลใจดลบันดาลให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ให้น้องกุมารปิ่นทองจับได้เลข สวยๆงามๆที่จะเอาไปลงทุนในวันที่1 เมษายนนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ
สาธุสาธุมาแล้ว
มาดูได้เลขอะไรเนาะ
เป็นเลข
1
หนึ่ง
ชัดเจนยิ้มเป็นแหม
หนึ่ง
อืม
ถูกใจน้องกุมารและอ้าววางจ้าวางจ้าเลข1จ้าวางจ้าโอ้โห
วางเลยเนาะ
นี่วางตามหลักสิบนะฮะให้หลักสิบนะครับ
เนาะ อ่า
ให้เป็นตัวเลขหลักสิบนะครับให้หลักสิบอ้าว
เดี๋ยว ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ทีนี้
หลักร้อยน้องกุมารจะให้ตัวอะไรนะครับ น้องกุมารให้ตัวอะไรอ้าวพร้อมจับไหมจ้า
อ้าวเดี๋ยวลูกสุดท้าย
พร้อม
ลูก
สุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ปึ๊บมาแล้ว
จับไวจังเลยอู้สี
โอ
เลข
้
่
สี
หลัก่ร้อยเป็นเลข4อ้าวอ้าว
รอบนี้
สี
อ้าว
มาไว
อ้าวน้อง
ตัวสุดท้ายมาไว
กุมารลงปุ๊บ
เป็นเลขสี่
วางเลย
จับปั๊บ
วางเลยลูก
หลักสิบ4
สี่
1
หนึ่ง
8
แปด
อ้าว418นะครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งแปด
ไม่ต้องแดงๆหรอกเนาะ
ครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจไหมตัวนี้
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจครับ
อืมถูกใจถูกใจกุมาร
ออกไหมลูกตัวนี้
ถูกใจยิ้มแป้นเลย
ออกนี่บอกว่าออกแน่นอน
น้องกุมารถูกใจแล้วยิ้มแป้นเลยครับประมาณนี้
418
73
73แล้วก็418นะครับเนาะ
ครับ
น้องกุมารจับนะครับน้องกุมารปิ่นทองจับ ให้ตามนี้นะปิงปองนะครับ
คุณยาย สวยไหมครับ
สวยไหมเลขนี้ยาย
ยายมองไม่เห็น
ยายมองไม่เห็นหุง
ยายมองไม่เห็น
นั่นนะ
อ๋อนึกว่านี่สวย
สวยจ้า
สวย
เลขสวย
ออกไหมยายออกไหม
37 37 418เห็นไหมยายเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่
เห็น
73แล้วก็418ยาย
ค่ะ ออกเนาะยายเนาะ
73
ออกเนาะ
ยายบอกว่าออกออกออก
อ่า
ยายก็ไม่รู้เนาะ
ออก
อ่าออกออกอ่า
ฮะ
ยายว่าออกออก
น้องกุมารให้แบบนี้ใครชอบก็เอาใครไม่
อยากจะให้ออกเลยเนาะ
ค่ะ
ชอบก็แล้วแต่เนาะนะครับกับ
อ่ะ
กุมารวันนี้มาให้เลขปิงปองที่ ศาลของ ปู่สวงนะประจำสำนัก อะไรนะมารวย
มารวย
สำนักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคลนะครับ
โอ้
มารวยวัชระชัยมงคลนะก็ตามนี้สาธุสาธุขอให้ทุกคนรวยๆนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเนาะกับตัวเลขที่น้องกุมารเขียนให้ในวันที่1
โอ้ สาธุสาธุครับรวยรวยรวยจ้า
เมษายนนะครับ 73418
8ครับ
73418 ขอบคุณจ้าน้องกุมารจ้า
ครับผมขอบคุณจ้า อ่ะวันนี้น้องกุมารมาทำอะไรคะที่นี่
<coughs> มา ช่วย <coughs> อาจารย์สร้างวัดค่ะ
อ๋อข้างหลังหนูนี่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อพระอาจารย์กำลังจะสร้างวัดนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชม น้องกุมารปิ่นทองมาช่วย ยกข้าวของพระอาจารย์ เนาะ อ่ะขอบคุณครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ